เมื่อก่อนเราทำนาครับ ทำนาแล้วก็ขายได้บ่กี่วันเนี่ยครับ เอาสถานการณ์แบบนี้แล้ว เลยขายไปแล้ว
อันนั้นเป็นข้อมูลที่นำเสนอนะครับ แต่ทางด้านส่งออกเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะยังเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเบ็ดเตล็ดอยู่นะครับ
จากจุดผ่อนปรนมีช่องทางบ้านเสาหินมีการนำเข้าสินค้าอุปโภคโคกระบือมีชีวิตครับ หากเกิดโรคระบาดก็จะส่งผลกระทบต่อการค้าครับ ทางอำเภอจะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านี้ครับ
บ้านเนี่ยก็ขาดโอกาสในเรื่องการพัฒนา
ตำบลบ้านกาดอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางทิศตะวันออกติดต่อกับพื้นที่ค่อนข้างสั้น เขตพื้นที่รับผิดชอบนะครับ ทางทิศเหนือติดต่อกับบ้าน
อยากจะให้ท่านได้พูดถึงที่ท่านมาในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วก็เรื่องของการค้าชายแดนค่ะ
ครับวันนี้ทาง คณะทำงานในชุดการพัฒนาการค้าชายแดนของกลอจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ได้เดินทางมาดูที่ทาง จุดผ่อนปรนที่ บ้าน เสาหินนะครับ บ้านเสาหินนะครับ ก็ เรามาดูว่าเรื่องของการค้าชายแดนบริเวณจุดผ่อนปรนแห่งนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็จากการเดินทางมาเนี่ยก็เห็นในเรื่องของสภาพเส้นทางที่ค่อนข้างจะยากลำบากนะครับ ประมาณ เก้าสิบแปด กิโลเมตรที่จะจากตัวเมืองแม่สะเรียงนะครับมามาถึงที่ ด่านเสาหินแห่งนี้นะครับ ก็พบว่ามีเรื่องของการค้าหลักๆ ก็เป็นเรื่องของการส่งสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยไปไปสู่ฝั่งทางประเทศเมียนมานะครับส่วนสินค้าที่นำเข้าโดยหลักก็จะเป็นเป็นทางโคกระบือเป็นหลักนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยอาจจะเรื่องของ มูลค่าของของการนำเข้าสินค้าเนี่ยก็อาจจะไม่มากนักนะครับ เนื่องจากว่าคงติดขัดในเรื่องของการขนส่งเป็นหลักนะครับดังนั้นประการหนึ่งที่ที่ควรจะต้องดำเนินการคือเรื่องของการพัฒนาเส้นทางนะครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลเสาหินนะครับ ทั้ง หก หมู่บ้าน ยี่สิบสี่ หย่อมบ้านในนี้นะครับ สามารถเดินทางเข้าออกโดยสะดวกก็จะได้ในเรื่องของ การพัฒนาเส้นทางการค้าชายแดนเพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นที่น่าสนใจกับกลุ่มออฟโรดก็ดีกลุ่ม รถมอเตอร์ไซค์เอนดูโรก็ดีนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะมาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถจะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลเสาหินได้ครับ